รู้กันไหมครับว่าโหระพามีความเชื่อว่าเป็นยาบำรุงสุขภาพทางเพศได้อีกด้วย โหระพาสรรพคุณนั้นเชื่อว่าหลายคนคงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามีมากมาย สำหรับโหระพาหนึ่งขีดจะมีทั้งเบต้าแคโรทีนที่สามารถช่วยป้องกันโรคหัวใจ และก็ยังมีวิตามิน และก็แร่ธาตุอื่นๆด้วยนะครับ ในด้านของการรักษาโรค โหระพานอกจากจะใช้ใบของมันเป็นหลักแล้ว แต่ว่าส่วนอื่นๆก็ยังใช้ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นราก ลำต้น ถือว่ามีประโยชน์แทบทั้งสิ้น วันนี้ก็มีสรรพคุณของโหระพามาฝากกันนะครับ สรรพคุณของโหระพาช่วยกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย มีส่วนช่วยในการป้องกันโรคหัวใจขาดเลือด มีส่วนช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังช่วยขับหัวสิว แล้วก็ต้านการเจริญเติบโตของเชื้อสิวได้อีกด้วย หากนำมาใช้เป็นยาพอกก็สามารถช่วยดูดซับสารพิษออกจากผิวหนังได้อีกด้วย แต่ในเรื่องของขั้นตอนการทำก็อย่าลืมไปศึกษารายละเอียดกันด้วยนะครับ นอกจากนี้หากนำยอดอ่อนเนี่ยไปต้มกับน้ำแล้วนำมาดื่มเป็นชาหรือกินเป็นผักสดก็จะช่วยรักษาอาการปวดศีรษะได้อีกด้วย รวมทั้งยังช่วยแก้อาการวิงเวียนศีรษะด้วยการนำใบมาต้มดื่ม สำหรับใครนะครับที่มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีอาการซึมเศร้าลองใช้น้ำมันโหระพาดูนะครับ เพราะว่ามีคุณสมบัติช่วยให้จิตใจสงบ มีสมาธิ และก็ช่วยลดอาการซึมเศร้าได้อีกด้วย แต่ว่ามีเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับ สำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์ควรที่จะหลีกเลี่ยง เพราะว่าอาจจะเกิดอาการแพ้ได้ นอกจากนี้ยังช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน ด้วยการนำใบโหระพามาคั้นเอาน้ำสดให้ได้ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำอ้อย สองช้อน ผสมกับน้ำอุ่น แล้วก็นำมาดื่มวันละสองครั้ง สำหรับบางคนนะครับก็ใช้เป็นยาระบาย ด้วยการนำเมล็ดแห้งประมาณ สามถึงห้า กรัม มาต้มน้ำดื่ม ยังมีสรรพคุณอีกมากมายที่น่าสนใจนะครับแต่ก่อนนำไปใช้ก็อย่าลืมศึกษารายละเอียดกันให้ดี เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ